โอเคนะครับ คือบางทีเนี่ยไม่อยากพิมพ์ทุกครั้งนะครับ เราก็จะหาไม่เจอวิธีการทำ shortcut นะครับ กดตรงนี้นะครับ Copy เลยนะครับ Copy นะครับ Copy ข้อความตรงนี้ก่อน อันนี้ทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ แล้วไปที่ตรง Setting นะครับ มันจะมีคำว่า General นะครับ กดเข้าไป มีคำว่า Keyboard นะครับ ไปที่ textreplacement นะครับ กดบวก วางลงไปนะครับ Paste ลงไป แล้วก็พิมพ์ shortcut นะครับ ผมจะตั้งว่า276 แล้วกันนะครับ 276 ประมาณนี้จะกด save นะครับ แค่นี้นะครับ ทีนี้พอเราได้ shortcut แล้ว เราก็ไปส่งไลน์นะครับ ส่งไลน์ให้กับคนอื่นได้เลย พิมพ์แค่ 276 นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องหาข้อความยาวๆแล้วนะ พิมพ์ 276 นะครับ 276 แตะนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ปึ๊บเข้าไป นี่แหละครับ ลองดูวิธีนี้นะครับ จะทำให้คุณมีข้อความโดยไม่ต้องพิมพ์